สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันนะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สาม แล้วนะครับ ที่มีการแข่งขันฟุตบอล ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงกัน คือวันนี้มี สี่ คู่นะครับ ที่ลงแข่งกันก็จะเตะกันตั้งแต่ช่วง ห้าทุ่มครับ จนถึง แปดโมงเช้าเลยนะ คู่สุดท้ายเตะเช้ามาก ก็จะจบประมาณ สิบโมงนะครับ ผมไปดูคู่นี้เลยแล้วกันนะ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจสำหรับผมเลยก็คืออินเตอร์มิลานครับ จะเจอกับมอนเตเร ทีมดังจากเม็กซิโกนะครับ พูดถึงอินเตอร์มิลานก่อนแล้วกันนะ อินเตอร์มิลานก็ที่ผ่านมาเป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวังนะ คือ โอเคแหละ พวกเขาได้ ลุ้นแชมป์ จนถึงช่วงท้ายๆ ทั้งแชมป์ลีกบอลถ้วยแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่สุดท้ายก็ อกหักไปทั้งหมดเลยนะ ก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ ชวนปวดใจมากๆนะครับผม ส่วนมอนโตเรครับ เป็นทีมดังจาก เม็กซิโกนะครับ ก็ เพิ่งจะคว้าแชมป์ลีกมาได้ครั้งล่าสุดก็คือปีที่แล้วนะครับ แล้วก็การมาเล่นรายการนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งที่หก ของพวกเขาเลยนะครับก็ ในตั้งแต่ปี หนึ่งสอง จนถึงตอนเนี้ย ได้เล่นมาหกครั้งนะครับ เคยไปไกลที่สุดก็คือปี หนึ่งสาม กับ สองศูนย์ ที่ เป็นการ เพย์ออฟ แยกอันดับสามกันนะครับผมก็แล้วก็เป็นการชนะอัลอาลีไคโล แล้วก็อัลฮิลาด้วยในช่วงสองปีนั้นนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เหลือก็จะเป็นการเล่นอ่ารอบแรกๆนะ คือมาถึงก็ตกรอบเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนอินเตอร์ก็ อ่าเคยเล่นรายการนี้มา ไม่บ่อยนะครับ ในช่วงหลังก็คือ อ่าหนึ่งปีที่พวกเขาได้เล่นรายการนี้คือเมื่อปี สองพันสิบ นะครับ ก็ อ่าชนะ สามศูนย์ นะครับชิงแล้วก็คว้าแชมป์ไปยุคนั้นคือเป็นยุคของ อ่าคือคนที่พาทีมคว้าแชมป์ลีกก็คือมูรินโญ่แต่ว่าคนที่เปลี่ยนมือเนี่ยไม่ใช่นะครับ วันนี้ถ้าเกิดเทียบกันปอนต่อปอนก็จะบอกว่าอินเตอร์ยังเป็นทีมที่ดีกว่าในเรื่องของอ่าถ้าเกิดดูจากเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับมีทั้งแนวรุกอย่างลาตาโรมาติเนสนะครับมีมาโกนาโตวิชมีมาคุสตูลาม มีพวก อ่าเปียตอร์เซลิสกี้นิโคโลบาเรล่านะครับก็คือเป็นตัวหลักๆตัวดีกรีทีมชาติหมดเลยนะครับ ส่วนมอนเตเรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเตะในประเทศนะครับนาค้าให้ในเม็กซิโกเป็นส่วนใหญ่แต่ว่า ก็มีอยู่หนึ่งคนที่เป็นตำนานนักเตะที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คือเซร์คิโอ รามอสนะครับ อดีตกองหลังทีมชาติสเปนของ เรอัลมาดริดนะครับ ปัจจุบันในวัย สามสิบเก้า ปีครับก็ยังอยู่ยังแข็งแกร่งและฟิตปังเหมือนเดิมนะครับก็ดูแล้วเกมนี้น่าจะดวลกับ แนวรุกอินเตอร์สนุกมากๆนะครับ แต่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วครับถ้าเกิดวัดการจริงๆในเรื่องของอ่ามาตรฐานฟุตบอล เรื่องของระบบทีมอะไรต่างๆก็จะบอกว่าผมยังเชื่อว่า อ่าอินเตอร์ยังดูดีกว่านะด้วยความที่ตอนนี้อินเตอร์เปลี่ยนโค้ชแล้วด้วยครับผมมองว่านักเตะก็ต้องมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆปรับจูนแล้วก็ต้องอ่าจริงจังกันเกินร้อยเพราะว่าต้องการเอาชนะใจโค้ชเพื่อ ยึดตำแหน่งตัวจริงให้ได้ก็ถือว่าเกมนี้ก็เป็นเกมแรกของทัวร์นาเมนต์ก็เชื่อว่าทุกคนก็อยากน่าจะเล่นเต็มที่เพื่อที่จะให้โค้ชประทับใจผมว่าเกมนี้ก็ วัดกันจริงๆก็ยังเหนือกว่าผมว่าโอกาสชนะวันนี้มีสูงเลยแต่ว่าจะยิงได้กี่ประตูอันนี้อีกเรื่องนึงนะแต่ผมเชื่อว่าด้วยความที่นักเตะแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันห่างชั้นกันมากๆผมเชื่อว่าเกมนี้ก็มีโอกาสชนะได้ผมให้ฟันธงเลยแล้วกันว่าอินเตอร์ชนะ สองศูนย์ ในวันนี้นะครับผม อ่ะเรานี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ